FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องระดากับแม่นนทิยาไปตามแม่แหลมโค้งสุดท้ายนะคะ ว่าเพิ่นยังได้ตัวใดเพิ่นเปลี่ยนตัวเลขบ่เฮากะไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องระดาพาโชคนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะนะต้นเขาเรียกต้นหยังครับลูกพี่นี่ต้นกระถินหมดอะ
เพิ่นนั่นบ่ ต้นกฐินแม่แหลมเพิ่นถูกเลขว่าหันเพิ่นก็เฮ็ดกฐิน
ต้นกระถินต้นเงินต้นคำ อ๋อ
มื้อนี้คือเฮ็ด
ว่าจั่งซี้
แม่แหลมคือเฮ็ดงามแท้พี่น้อง
แม่แหลมเพิ่นถือเลขพี่น้องคือเฮ็ดงามแท้เฮ็ดเองบ่มียานอันห่มมันก็ป้าพี่น้อง
แม่น ยมลมนี่พ่อใหญ่ให้มา
โอ้บ่เด้อพี่น้องเด้อต้นกฐินเพิ่นวันที่เท่าไหร่ก่อนแม่
วันที่1 เป็นวันรวมวันที่ 2เป็นวันทอด
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งรวม ป้าพี่น้อง
โอ้กล้องข้อยคือเป็นจั่งซี้ล่ะ
ป้าพี่น้องเอ้ยมีแบงค์20แบงค์50แบงค์100มีแบงค์พันบ่นอจอก่อนเด้อ
แบ่งพันผู้ใดสิต่อก็ออกมาเด้อ
<laughs> ต่อสิมาต่อเด้อแม่แหลมว่าพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดสวยๆ
อันนี้แม่แหลมตั้ง
แต่งามดีแหล้วเนาะ
ต้นกฐินของแม่แหลม
เงินเทวดาเพิ่นให้มาบางหันล่ะ
ก็เลยเฮ็ดบุญ
งวดที่ผ่านมานี่แม่แหลมโชคดีได้ทั้งสองโตทั้งสามโตทั้งสามโตนะรวมรับทรัพย์เสร็จถ้านนทิยาจำบ่ผิด49,000แม่นบ่แม่
จ้า
เพิ่นก็เลยได้เฮ็ดต้นกฐิน นะคะ วันที่ 1 ที่จะถึงนี้เนาะ
ว่าสิเฮ็ดบุญก็สินั่นก็เลยเฮ็ด ตั้งไว้ก็เลยตั้งไปต่อยอดต่อไปเรื่อยๆ
อืม
เอาบุญ
งามๆพี่น้อง
บุญเขาเรียกว่า สะสมเสบียงบุญเนาะจ้ะเนาะ
สะสมต้นบุญต้นทุนไว้
สะสมเสบียงบุญ คนเฮาตายไปก็ได้แต่บุญกับบาปไปแหล้ว
ได้มาเราก็ทำบุญต่อทำบุญฝากไว้งวดนี้สิได้ถูกอีกมื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายเด้บัดนี้แม่แหลม
นี่แหละ
โค้งสุดท้ายให้ตัวใดน้อ จักฝันบ่ฝันตั้งกล้องท่าพี่น้องแม่แหลมเลาไป เฮ็ดบุญเพิ่งมา งามคักต้นเงินต้นกฐิน
ต้นกฐินวันที่หนึ่ง
กฐินทั้งหมู่บ้านทำบ้านละต้นบ้านละต้นแห่ไปวัด ต้นเงิน โอ้
ต้นเงินต้นคำวันที่หนึ่งไปแห่ได้พี่น้องเอ้ยวันที่หนึ่งแห่รอบบ้านเนาะอย่าเนาะวันที่หนึ่งเนาะ
โอ้
แม่นมัน
วันที่หนึ่ง
เพิ่นใช้อันนี้ติดเลยตัวนี้เนาะ
วันที่หนึ่งนี่แห่รอบบ้านวันที่สองนี่แห่เข้าวัดแม่จ๊ะ
เอาแม็ กติด ตัวนี้บ่ทันได้อันนั้นหามีผู้มาต่อมาหยังก็เลยสิเอาแหนบนี้แหนบทางนอกนี่ซั่นเด้หามีผู้อยากต่อนำแล้วก็แหนบทางนอกอันนี้เจ้าของตั้งไว้นี่มันบ่แม่น
เอาจีต่อนำหาเงินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
นั่น
เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก่อนจั่งสิต่อ
เอาเหน็บไป ได้ละเล็กถ่ายโอ้044ต่อแข่งต่อขาแต่ต่อบุญต่อพี่น้องเลย
เดี๋ยว
ต่อบุญติ
ไปเอาแนว
ต่อบุญต่อนี่
ต่อบุญ
หนีบก่อน
เห็ดซัมมี่แหละเอาก็ดี
ก็เฮ็ดซ้ำนี่
อีน้อยเห็ดน้อยมีหลายเห็ดหลายพี่น้องเอ้ย เห็ดต่อบุญไปใต้ไปก็มีแต่
โอ้มันต้องเอาแม็กมาอันนี้เด้แป้ง
บุญกับบาปนี่แหละ แม่นจ้ะนี่เพิ่นไปหา มีน้อยเห็ดน้อยตามน้อยตามในเฮาพี่น้องเอ้ย
หลายบาทด้วย นี่ก็ร้อยแล้วล่ะนี่ เห็นแม่แหลมถือต้นเงินออกมารดน้ำมนต์ให้แล้วเพิ่นว่าให้โชคดีวันที่1แต่เก่าเพิ่นว่าคนสิถูกหลายงวดเดะเนาะจั่งหยุดเนาะ
แม่นจ้ะ
ดวงเพิ่น
แม่บ่ค่อยว่าได้บ่ได้บ่ค่อยนั่นเพราะว่า บุญเรานี่มันบ่มีไผปันแจกดอกเฮ็ดได้ก็จั่งได้
เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ฝากไว้
แม่นจ้ะ
ฝาก
สรุปว่าโค้งสุดท้ายนี่ให้ตัวใดแม่
เฮ็ดตลอด
มีเปลี่ยนบ่ตัวเปลี่ยนบ่
บ่เปลี่ยน
ตัวใดบางที FC บ่เห็นคลิป
บ่เปลี่ยนก็ตัวเก่านี่ล่ะ
ตัวใดตัวเก่า
อิหยังก็
นนทิยาเฮ็ดคลิปหลายอาจารย์ลืมแล้วเด้
อัน 704 470นี่ล่ะ
7 0
ตัวเก่านี่ล่ะ
4
อันเก่านี่ล่ะ
4 7 0เลขสองตัว
กลับเอาในหั้นล่ะแต่ว่าเลขกัน
7 0
ที่แม่บอกว่าอิหยังก็703ติ
จ้า
ที่กันไว้แต่ว่าเลขรอง มันสิ369ลองไว้เบิ่ง
04
อีแม่อีแม่
03
ขอเงินเนาะอีแม่อีแม่
แม่น
กับ69
แม่เพิ่นสิมาบ่ล่ะสงกรานต์ปีใหม่
เลขรองมี369บ่แม่
หึ
มีกันมีรองบ่
เอา
มีกันมีรอง
ลอง
มีการจมน้ำ
369ตัวเน้นคือ 704 4 470นี่บ่แม่
ป้าให้หลายแท้
แม่นตัวแรก
ซุมนี้กัน เลขสองตัวเน้นตัวใดแม่
ที่แรกแม่ก็นั่นเนาะ
จ้า
มักตัวใดจ้ะ
ซุมแรกเลยล่ะ
ซุ่มแรกเลย
ตัวแรกเลย
เนี่ย
ตัวแรกเลย
70 03หมดจ้ะ
นี่ล่ะซุมนั่นล่ะวงโลดวงตัวใดก็วงโลดอันนั่นล่ะซุมนี้เป็น ซุมนี้รองกับกัน
03กับ69นี่เป็นตัวกัน
แม่น
ตัวเน้นคือ70กับ04
แม่น
กลับนำเลยเนาะ ไปกลับ
ไปกลับด้วยนะคะ
บอกเพิ่นเอาไปกลับโลด
ไปกลับบนล่าง
บ่แม่นก็อย่าสิว่ากัน
มันก็บ่มีผู้ใดรู้
เพราะว่ามัน
มีผู้ใดว่า
หรอกแม่จ้ะ
อัน
เป็นแนวทาง
เป็นแค่แนวทางให้
เป็นแนวทาง
FC เพิ่นไปเบิ่ง
ไปกลับบนล่าง
พิจารณากับหลายๆอาจารย์เผื่อมันตรงกับบางทีเป็นเลขที่เพิ่นมัก เพิ่นมักเพิ่นก็จัดบ่มักก็เป็นการบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ
แน่นี่แล้วนี่ว่างหัน อันว่างหัน
มักก็จัดบ่มักก็เป็นการบันเทิง
ว่างหันก็เข้าเต็มๆเลยนะ
เพิ่นไปเปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์
จ้า อ้าวสรุปว่านุนิยามาตามแม่แหลมโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นก็ยังยืนยันว่าไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ เป็น 704 470นะคะ เป็นตัวเน้นนะคะ เลขตัวกันก็มี703 369นะคะ เป็นชุดกัน เลข2ตัว7004เป็นตัวเน้น03ค่ะ69เป็นตัวรองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แขกมาทางไหนแม่แหลม
แฟนนั้นแฟนยาดำตัวเนี่ย
เอาบ่
แม่แหลมโค้งสุดท้ายนะคะ704 470 703 369 7004 03 69 69นะคะไปกลับบนล่าง
ถูกเลข 30,000 40,000จะมาเฮ็ดต้นเงิน
น้องกระเบิงพิจารณาเบิงเด้อ นี่ก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อค่ะน้องเด้อเบิ่งแค่เป็นแค่
เข้ามาก็เฮ็ดบุญคือเก่านั่นล่ะ
เป็นใจดีใจงามไปตะถืออยู่บ่แม่
แนวทาง ผู้ใดมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นการบันเทิงเด้อพี่น้องเด
มันก็ธรรมดาก็เป็นใจบ่เค้ยนั่นจักเที่ยก็มีตั้งแต่
อเบิ่งให้แม่น้องดากับแม่นน ตุนทิยาเด้อพี่น้องเด้
อยากสร้างอยากเฮ็ดแหม
อ
เพิ่นว่าหันก็เป็นแบบนี้บ่
เป็นกำลังใจให้กัน
แม่น
เป็นจั่งซี้บ่ก็ถือคือเก่า
แม่นเป็นจั่งซี้ล่ะก็บ่ได้ว่า โอ๊ยจนฮอดว่าโอ๊ยกูสิได้เงิน
เป็นหยังน้อพากัน
เฮ็ดคลิป
ไสน้อมา
โอ
พ่อ้ฝันดีบ่พ่อเป็นตาได้เฮบ่
โอ้ยพ่อก็บ่ฝันอิหยังดอกพ่อบ่ มันเป็นอิหยังบ่เหลว
ฝันแต่นำข้าวนำน้ำว่าซั่นติถือแต่เกี่ยวนี่พ่อคือเกี่ยวหญ้าให้งัว
เจ้าใหญ่งัว
คือฝันนำงัวพ่อ
คือน้ำงัวมันบ่ได้เบิ่งนอนเลขดอก
หยอกเพิ่นนะค่ะเว้าเล่นนำเพิ่น
เราจะได้กินยาใส่น้อมื้ออื่นนี่ว่า
เดี๋ยวมือคิดแต่อย่างเดียวดิเอาคิดแต่ว่าง่วงก็จะกินขาหยาเนาะนี่เอาหยาใส่เนาะให้ง่วงกินเต
มื้อบุญเด้พ่อสิเอางัวไปล่ามไว้ไสมื้อบุญวันที่1เนี่ย
ฮะ
มื้อบุญวันที่1เนี่ยพ่อสิเอางัวไปล่ามไว้ไส
เอาไว้คอกเลย
น่าน
พอคอกเลย
ลืมงัวเนาะนี่
ยากมื้อบุญเนาะเขาเจ้า
ฮะ
ใจบ่รักงัวเด้บ่แม่นยังพี่น้องจะ
สิยากหาหญ้าให้งัว
เขาสิลักงัวบ่มีผู้ลักดอกงัว
ว่าจะคิดแต่งัว ว้ายว่าบ่แน่บ่แน่เด้อ
เขาอยู่มาหาลักอยู่หั่นเดี๋ยวนี้เขาชอบลักงัวลักควายแล้ว
สมัยซุมื้อนี้เซาลักแล้ว เบิดสมัยแล้วผู้ใดลักจับ
บ่รักยังล่ะ
เขามีแต่ลักกัน
เข้าคุก
บ่โกรธกัน
เอ๊
สวยไหมสวยไหม
รักกัน
ะ
เขายากกันโทร
สวยๆ
อิหยัง
หาเจ้าก็บ่ได้ติ
โทษหยัง
นั่นเออเพิ่นสู่ขวัญข่อยหัวกะมานี่
เอ้าเราชูควรหยัง
ลำ สู่ขวัญต่อไป
ลูกชายไป
นั่น
ฮะ
เป็นทหาร
สู่ขวัญต่อไปทหาร
โอ้ยจักแล้วเนาะ
บอกมันนี่สร้างฮีแม่มันนั่นบ่รับ
ให้ FC
เอ้า
บ่ติ
โชคหมานเด้อ
หมายเลขเท่าใดเหรอหมายเลข
ค่ะแนวทางของแม่แหลม
จักเจ้าแล้ว
13ติ
ข่อยบ่รู้นำเจ้า
บ่หมายเลขเราไหม
77
ติ
777